ก็ถึงคราวที่วรุตาก็ได้ทำการชวนเธอ แม่ย่ามาอยู่กับเราไหม แล้วสิ่งที่เธอตอบให้กับวารุตา สวัสดีค่ะ เจอกับวารุตาอีกแล้วนะคะ วารุตาก็ต้องขอบพระคุณ FC ของแม่ย่ามากๆเลยนะคะ ที่เข้ามาให้กำลังใจแล้วก็ส่งความปรารถนาดีขอให้แม่ย่าได้มีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรง พร้อมกับคำเอ่ยชวนให้แม่ย่ามาอยู่เมืองไทยแบบถาวร ทั้งขอร้อง ทั้งชักชวน ทั้งแนะนำสารพัดอยากให้แม่ย่ามาอยู่เมืองไทย เมื่อแม่ย่ามาอยู่ที่นี่แล้วทุกคนจะเห็นว่าแม่ย่ามีชีวิตที่มันสดใส ดูร่างกาย ดูสภาพจิตใจ ดูอารมณ์ ดูอาหาร ดูอากาศ คือมันสัมพันธ์กับเธอหมดทุกอย่างเลย เรามองเราก็เห็น ใครเห็นใครก็รู้ คือทุกอย่างมันรับรู้ได้ด้วยกริยาท่าทางจากใบหน้าจากเรื่องของสุขภาพของเธอที่บ่งบอกว่าที่นี่คือเหมาะกับเธอมากๆ เหมาะทั้งทางด้านกายภาพแล้วก็จิตใจค่ะ สิ่งแวดล้อมก็มีผลที่จะทำให้ผู้ป่วยเนี่ยมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงพร้อมด้วยจิตใจที่อบอุ่นมีคนอยู่ข้างๆรู้ว่าตัวเองป่วยเมื่อไหร่อยู่ใกล้ลูกอยู่ใกล้ลูกสะใภ้อะไรเงี้ยอาหารการกินอยากจะกินอะไรก็ได้กินไม่ว่าจะเป็นไทยฝรั่งจีนลาวคือได้หมดเพียงแค่บอกเราเราก็จะพาเธอไป แล้วมีคำถามคำถามหนึ่งนะคะว่าของคุณพุทธชาติต่อแก้วเธอได้ถามมาว่าชวนท่านแล้วหรือยังคะ คือตั้งแต่ที่แม่ย่ามาอยู่กับเรานะคะ เราก็อยู่ด้วยกันอย่างมีความสุขแล้วเธอก็มีความสุขมาก คือช่วงแรกที่เธอมาอยู่ที่ประเทศไทยเป็นช่วงของการปรับตัวมันเป็นสิ่งที่วรุตาหวั่นใจว่าเธอจะอยู่ได้ไหมเราจะต้องแบบให้ลูกสาวมารับเธอระหว่างทางหรือเปล่าหรือจะเกิดอะไรเกิดขึ้นอะไรเงี้ยมันเป็นอะไรที่อยู่ในใจของวรุตามากๆแต่วรุตาก็เลยคิดว่าเราพยายามทำในแต่ละวันให้มันดีที่สุดอย่าคิดไปไกลมากจนเกินไปจนจะกลายเป็นความวิตกกังวลและแล้วพอเธอมาอยู่กับเราได้สักพักใหญ่ๆนะคะวรุตาก็เริ่มมั่นใจแล้วว่าเธอน่าจะอยู่ที่นี่ได้ดีกว่าอยู่ที่ประเทศเยอรมันซึ่งทุกๆคนก็จะเห็นเป็นภาพเดียวกันเป็นจุดเดียวกันรวมถึงเธอด้วยแล้วก็ถึงคราวที่วรุตาก็ได้ทำการชวนเธอแม่ย่ามาอยู่กับเราไหมแล้วสิ่งที่เธอตอบให้กับวารุตาเราเอ่ยชักชวนเธอด้วยใจที่อยากให้เธอมาอยู่กับเราจริงๆอยากให้เธอได้มาอยู่กับลูกชายได้มาอยู่กับสิ่งที่เธอไม่ต้องวิตกกังวลกลับไปก็อยู่คนเดียวกลับไปป่วยก็ไม่มีใครทำมาหากินอะไรให้จะต้องไปซื้อกับข้าวเองทั้งที่ป่วยๆไปหาหมอก็ต้องไปหาคนเดียวทั้งที่ตัวเองก็ป่วยอะไรอย่างเงี้ยเป็นอะไรขึ้นมากลางค่ำกลางคืนก็ไม่รู้จะเรียกโทรไปหาใครเพราะว่าแต่ละคนถึงจะอยู่ใกล้ก็เหมือนอยู่ไกลอยู่ไกลก็อยู่ไกลอะไรประมาณนั้น วรุตาก็เลยชวนเธอ แต่สิ่งที่วรุตาได้ฟังจากปากเธอ มันก็ทำให้ใจเราแบบ ก็เรียกว่าวูบ วูบ เพราะเราชวน คือเราหวัง เราตั้งใจ เราปรารถนา แต่ความตั้งใจ ความปรารถนาอะไรของเรา เธอกลับปฏิเสธเรามา ปฏิเสธวารุตามาว่า เมืองไทยอาหารก็ดี ได้อยู่กับลูกชายก็ดีอะไรอย่างเงี้ย แต่ฉันไม่ชอบประเทศไทยตรงที่ประเทศไทยมันร้อน ฉันไม่ชอบยุง ยุงมันเยอะ มันก็เลยกลายเป็นว่าทำให้วรุตามีความรู้สึกแบบ เรื่องยุงวรุตาช่วยไม่ได้ เพราะว่าเราพยายามทำให้มันดีที่สุดเท่าที่เราจะทำได้ เวลาเธอออกมาข้างนอกก็พยายามให้เธอแบบใส่เสื้อผ้า แขนยาว ขายาว ก่อนออกก็ให้พยายามฉีดยากันยุงอะไรอย่างเงี้ย เพื่อที่จะป้องกันให้เธอได้มากที่สุด อากาศร้อน วรุตาก็ติดแอร์ให้อะไรอย่างเงี้ย แต่เธอก็ยังบอกอยู่ประเด็นเดียวนั่นก็คือ ยุงเยอะ อากาศร้อน ฉันไม่อยากอยู่ที่นี่ พูดแบบตรงๆเลยเธอไม่อยากอยู่ที่นี่ แล้วลูกชายได้ชวนไหม ลูกชายก็ชวน เราทั้งคู่ชวนกันคนละสถานะ คนละช่วงเวลา เวลาแกมาอยู่กับวรุตา วรุตาบอกมาอยู่กับเราไหม เวลาไปอยู่กับลูกชาย ลูกชายก็ชวนว่ามาอยู่กับเราไหมอะไรเงี้ย ถ้าเธอคิดว่าเธอมาอยู่กับเราแล้วเนี่ย เธอไม่สะดวกสบายนะ เดี๋ยวฉันจะหาบ้านพักคนชราให้ที่เขาแบบดูแลตลอด 24 ชั่วโมงเลย อะไรประมาณนั้น เธอเอาไหม อะไรประมาณนี้ เสร็จแล้วเธอก็บอกว่าไม่เอาหรอก ฉันพูดภาษาไทยก็ไม่ได้ ฉันอะไรก็ไม่ได้ อะไรอย่างเงี้ย ฉันไม่มา ฉันอยู่ที่ประเทศเยอรมันดีกว่า ฉันรู้สึกว่า ฉันรู้สึกอุ่นใจมากกว่ามาอยู่ที่ประเทศไทย คือฟังแล้วมันเศร้าไหมคะ สำหรับใจของวารุตานี่คือมันแบบเมื่อตอนที่ถามไปอะใจมันแบบมันฟูฟูอะเราเปิดทางให้กับแม่ย่า เราอยากให้แม่ย่ามานะมานะอะไรอย่างเงี้ย แต่พอเธอตอบเรามานี่คือแบบวูบลงไปเลย วูบพอวูบลงไปแล้วมันก็ไม่รู้จะเอ่ยอะไร เพราะว่าเราเป็นแค่ผู้เสนอ ส่วนคนที่อยากจะมาก็ต้องสนองมันให้ตรงประเด็นกัน แต่เผอิญว่าเราเป็นแค่คนเสนอเผอิญแม่ย่าแกไม่ได้สนองตามที่เราต้องการ พอเมื่อไม่สนองตามที่เราต้องการ มันก็เลยต่างคนต่างอยู่ พอต่างคนต่างอยู่ความวิตกความห่วงกังวลมันก็เลยได้แค่ส่งใจไป มันทำอะไรไม่ได้มากกว่านั้น ซึ่งในความคิดของวารุตาเองทำไมแม่ย่าไม่อยากอยู่ ร้อนก็ใช่ ยุงเยอะก็ใช่ เธอพูดภาษาไทย ไม่ได้ นั่นก็คือใช่ แต่ใจของวรุตาจริงๆแล้วคิดว่าเธอน่าจะเคยชินกับประเทศเยอรมันมากกว่า เธอไม่คิดอยากจากที่นั่นมา เพราะเธออยู่ในวัยที่แบบชราแล้ว แล้วเธอต้องพึ่งหมอมากๆ และหมอที่เธออยู่ที่นั่นก็เป็นหมอที่ใกล้ชิด เธอไม่กล้าที่จะมาเสี่ยงมาใช้หมอที่เมืองไทย ในขณะที่เธอพูดไทยไม่ได้ เธอก็ต้องมาทำความรู้จักกับหมอใหม่ เธออะไรเงี้ย วารุตาคิดว่านั่นเป็นความเสี่ยงที่เธอไม่อยากจะเสี่ยง เธออยากได้อยู่กับใกล้ชิดกับหมอที่อยู่ใกล้ได้ใกล้ชิดกับที่รู้จักกันอะไร และเธอก็ได้อยู่ในวัฒนธรรมที่เธอเคยอยู่มาทั้งชีวิต ไม่ต้องมานั่งเรียนรู้อะไรใหม่ในช่วงวัยชรา อันนี้คือวรุตาเขาเข้าใจ และเธอก็เข้าใจด้วยว่า ถ้าเธอตัดสินใจแบบนี้ เธอก็ต้องแลกด้วยการหนึ่ง เธอต้องอยู่ในห้องคนเดียว ยามป่วยเธอต้องหากินคนเดียว ยามอะไรเธอก็ต้องทำคนเดียว แล้วในวัยที่ร่างกายเรามันเริ่มอ่อนแอ แล้วทำคนเดียว มันจะหนักเป็นแบบไม่รู้กี่สิบเท่า ร่างกายอ่อนแอจะต้องหากินเอง ร่างกายอ่อนแอก็ต้องไปหาซื้อกับข้าวเอง ลูกหลานอยู่ใกล้ๆก็ไม่มีอะไรประมาณนั้น แต่ถ้าเกิดเธอมาอยู่กับเรา เธอคิดว่าเธอก็เรื่องเสี่ยงเหมือนกัน เสี่ยงตรงที่ว่าเหมือนอย่างที่บอก พูดภาษาไม่ได้ เผื่อรุตาเป็นอะไรเธอมาอยู่ แล้วเธอต้องอยู่กับลูกอะไรชีวิตมันจะเป็นยังไง หมอก็ไม่คุ้นเคยอะไรก็ไม่รู้จักสักอย่าง มันมีความไม่แน่นอนเกิดขึ้นอะไรเงี้ย เธอก็บอกว่าอย่างนั้น เธอยอมเสี่ยงไปอยู่ประเทศเยอรมันดีกว่า ถึงแม้ว่าลูกหลานจะไม่ได้อยู่ใกล้อะไรมากมาย แต่เธอได้อยู่ในกับสิ่งแวดล้อมที่เธอคุ้นเคย เธอพูดภาษาเยอรมันได้ เธอรู้จักหมอ เธอรู้ว่าหมออยู่ที่ไหน เธอโทรศัพท์ได้ เธอไปซื้อกับข้าวได้ ถึงแม้ว่ามันจะลำบากเธอ และเธอก็ได้เตรียมวางแผนไว้ด้วยนะคะ ว่าเธอไปวันหนึ่งเธอซื้อกับข้าวเองไม่ได้ เธอก็จะสั่งให้เขามาส่งอะไรเงี้ย ถ้าเกิดว่าเธอแบบไปหาหมอไม่ได้ ก็จะมีคนมาดูแลให้อะไรอย่างเงี้ย ก็มันเป็นเรื่องที่ ที่วรุตาก็ไม่ได้บอกว่ามันผิดมันถูกนะ เพราะว่าทุกสิ่งทุกอย่างมันขึ้นอยู่กับแม่ย่าเอง แม่ย่าคือเจ้าของชีวิต เราเป็นแค่คนที่คอยดูแลเธอเท่านั้น คอยดูแลว่าเธอต้องการแบบไหนเราถึงได้ปฏิบัติตามที่เธอต้องการ แต่การที่จะให้เธอมาปฏิบัติแล้วให้ตรงกับความต้องการของเรา ในขณะที่เธอไม่ต้องการอันนั้นวรุตาก็ไม่ปรารถนา เพราะว่าจะทำให้เธอไม่สบายใจ แต่เราสบายใจเธอไม่สบายใจ สุดท้ายมันก็จะไม่สบายใจด้วยกันทั้งคู่ค่ะ ก็สำหรับวันนี้ทุกคนก็จะรู้กันแล้วนะคะว่าชวนท่านแล้วหรือยัง แล้วท่านอยากจะมาอยู่เมืองไทยไหม คำตอบ ได้ชัดเจนกันแล้วนะคะสำหรับวันนี้ ก็ต้องขอบพระคุณทุกๆกำลังใจที่คอยส่งให้กับแม่ย่าให้แม่ย่ามีสุขภาพร่างกายแข็งแรง วรุตาก็ปรารถนาให้กับทุกๆท่านได้มีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงเช่นเดียวกันค่ะ เมื่อเราต่างคนต่างอยู่ เราเพียงแค่ได้ส่งใจก็ขอเป็นกำลังใจด้วยกันนะคะสำหรับวันนี้วรุตาก็ต้องขอตัวไปก่อนอย่าลืมกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับวรุตาด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย